สวัสดีค่ะ NPU UPDATE สรุปข่าวเด่นรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาของมหาวิทยาลัยนครพนม มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ
มหาวิทยาลัยนครพนมเข้าสวัสดีปีใหม่ พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว ศาสตราจารย์กิตติคุณดรธวัชชัยสุประดิษฐ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยนครพนม เดินทางเข้าสวัสดีปีใหม่ พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว อดีตผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และอดีตสมาชิกวุฒิสภา พร้อมด้วยคุณอรัญญาแสงสิงแก้ว เนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในการนี้คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยนครพนม ได้ร่วมอวยพรและแสดงความปรารถนาดี เพื่อแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ที่มีคุณูปการต่อประเทศชาติ ท่ามกลางบรรยากาศเป็นกันเอง ณ บ้านริมโขง อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม
มาต่อกันที่ข่าวต่อมาค่ะ
หน่วยงานคณะและวิทยาลัย มหาวิทยาลัยนครพนม เข้าพบสวัสดีปีใหม่อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม คณะวิทยาลัยเดินทางเข้าพบเพื่อสวัสดีปีใหม่ ศาสตราจารย์กิตติคุณดรธวัชชัยสุประดิษฐ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม ในโอกาสนี้ได้กล่าวอวยพรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แก่คณะผู้บริหารคณะวิทยาลัย มหาวิทยาลัยนครพนม ขอให้ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่ มีสุขภาพแข็งแรง และร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนามหาวิทยาลัยนครพนม ให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืนต่อไป
และข่าวต่อมา
มหาวิทยาลัยนครพนมจัดประชุมคณะกรรมการเลือกตั้งกรรมการสภาคณาจารย์และข้าราชการ มหาวิทยาลัยนครพนมจัดประชุมคณะกรรมการเลือกตั้งกรรมการสภาคณาจารย์และข้าราชการครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การประชุมครั้งนี้จัดขึ้นเนื่องจากคณะกรรมการสภาคณาจารย์และข้าราชการมหาวิทยาลัยนครพนมจะครบวาระในการดำรงตำแหน่งในวันที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อเตรียมความพร้อมในการดำเนินการเลือกตั้งกรรมการชุดใหม่ให้เป็นไปตามระเบียบและหลักเกณฑ์ที่กำหนด โดยกำหนดเปิดรับสมัครผู้สมัครรับเลือกตั้งระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โปร่งใส และเป็นธรรมต่อไป
และนี่คือสรุปข่าวเด่นรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาของมหาวิทยาลัยนครพนมจาก NPU UPDATE สวัสดีค่ะ